นิเคอิเช้าวันอังคารที่ยี่สิบสองสวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ยี่สิบสองครับ เจอกันในนิเคอิเช้าอีกวันครับ ซึ่งวันอังคารกับวันพุธนั้นเป็นวันที่เราเน้นครับ เพราะอังคารกับพุธนี่จะแตกเกือบทุกอาทิตย์ครับ แทบจะทุกอาทิตย์เลยนะครับ ถ้าไม่แตกเช้าก็แตกบ่าย อาทิตย์ที่แล้วก็รู้สึกว่าจะแตกวันอังคารกับวันพุธนะครับ ช่วงกลางสัปดาห์ ก็ฝากช่องทางติดตามครับ ทางเพจครับเพิ่งเปิดใหม่ครับ เข้าไปติดตามได้นะครับ เมื่อวานก็ลงคลิปสำหรับหุ้นรัสเซียไป หุ้นทางฝั่งยุโรปก็มีรัสเซียเปิดอยู่หุ้นเดียวครับ ส่วนอังกฤษกับเยอรมันปิดครับ ปิดทำการสำหรับนิกกี้ในเช้านี้ครับ ดูจากกราฟแล้วครับ เปิดลบครับ แล้วขึ้นไปแตะบวกแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็ลงมาลบใหม่ ก็ดูกันยาวๆครับว่าวันนี้หุ้นจะบวกหรือลบนะครับ ก็ผลจากการคำนวณจากตัวเปิดครับ สองสองแปด สามสี่สอง นะครับ สองตัวถอดตามตัวคำนวณสามตัวได้ตามนี้ครับ เหมือนเดิมครับ แปดแทนสามครับ ก็เป็น แปดสี่สอง เข้าไปครับ ก็ได้ตามนี้ครับ มีสามก็แทนแปด มีแปดก็แทนสามนะครับ เป็นแบบนี้เลย เมื่อวานก็เป็นแบบนี้ครับสามมาแปดหาย แปดหายสามมา เหมือนเดิมนะครับ ยึดแนวทางคำนวณเป็นหลักครับ ใครชอบก็พิจารณาครับ จะทำขึ้น เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นครับ วิ่งรูดวันนี้ให้สองครับ เด่นสองครับ รู้สึกว่าตัวเปิดวันนี้เลขหนึ่งเยอะมากเลยนะครับ แต่ตัวคำนวณออกมาก็เป็นเลขเบื้องหน้าเหมือนกับตัวเปิดครับ แล้วก็เลขเรียงนะครับ เลขเรียงเลขพี่น้อง มาดูว่า <laughs> วันนี้นะครับ ผลออกมาจะเป็นแบบไหน จับสูตรวินครับ ได้ตามนี้ครับ สอง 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 สาม สอง สี่ สอง แปด สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 แปด นะครับ สาม สอง สาม สี่ สาม แปด ถอดจากตัวคำนวณสามตัวครับ เลขหน้าไว้หน้า เลขหลังไว้หลังครับ ก็คือถอดตัววินได้ตามนี้ครับ รู้สึกว่าจะมีอยู่สิบกว่าหางนะครับ ลองพิจารณาดูท่านชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ลองดูครับ น่าจะเป็นแนวทางให้ท่านนะครับสำหรับสายลุ้น ตารางหุ้นครับ ตารางหุ้นที่ เก้าสิบสอง ครับ ไม่แน่ว่าวันนี้จะพอจับตารางหุ้นได้ไหมนะครับ ก็ดูให้ดีแล้วกันว่าหุ้นจะบวกหรือหุ้นจะลบนะครับ วันนี้ตารางหุ้นอาจจะไม่ได้ใช้ครับ ถ้าหุ้นวิ่งอยู่ต่ำระดับนี้ครับ ก็ลองดูครับ คลิปนี้อาจเป็นแนวทางดีๆให้ท่านครับ ขอคนละหนึ่งไลค์ครับ จะขอบพระคุณอย่างสูงครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ขอบคุณมากครับ